ลูกคุณควีนเหรอเฮ้ยคิดถึงคุณควีนเนาะ คิดถึงคุณควีนเนาะ คืออยากรู้นะว่าคุณควีนเป็นยังไงบ้างทำอะไรอยู่ ไม่ดีเราก็ไม่ได้นึกออก ขนาดนั้นนะ <laughs> ก็อยากรู้เนาะว่าเขาทำอะไรอยู่ เขาทำอะไรอยู่อ่ะทุกคน คุณควีนทำอะไรอยู่ คุณควีนแบบ ไม่เคยเห็นคุณควีนกินข้าวเลยอะ คุณควีนกินแต่ ของมึนเมา ไม่เห็นกินข้าวเลย พอจะกินข้าวไม่ทันเข้าปากลุกไปอีกแล้ว แต่สิ่งที่เห็นกินก็กินแต่น้ำ น้ำสีส้มอะ ไม่กินข้าว ทำไม แฟนต้าเฮ้ย พูดไม่ได้ปะ น้ำอารมณ์เหรอ เฮ้ยทุกคนแบตหนูจะหมดนะ ทุกคนบอกว่าตอนนี้คนดูก็แบตจะหมด คนไลฟ์ก็แบตจะหมด แต่ยังได้อยู่ก็รอให้มันดับไปเลย จริงนะคุณคุยใช่ไหม อย่ากัดปากอ่ะ ปากมันแตก แบตหนูเหลือ150เยอะเลยล่ะเยอะเลยล่ะ ไปนอนแล้วนะอุ้ย นอนไวจังเลยแต่ว่านอนไวดีดีนะคะ แบตพี่เหลือ20หนูว่าหนูน่าจะแบตเหลือประมาณ10 16 17แบตแม่เหลือ 0.5 แบตแม่เหลือ 5% แบตแม่เหลือ4เฮ้ย ทำไมแม่ไม่ชาร์จแบตล่ะ อย่าลืมชาร์จแบตกันนะคะทุกคนเช็คแบตทุกคนก่อนนะคะว่าตอนนี้แบตทุกคนเท่าไหร่อย่าลืมเช็คแบตด้วยนะคะ คือทำหน้าขมวดคิ้วอยู่อย่างนั้น ตาสวยไหม หนูก็ชอบตาตัวเองมากเลยนะ แต่ตอนที่แต่งหน้านะ ตอนที่แต่งหน้ากับใส่คอนแทค เพราะหนูชอบให้ตาตัวเองมัน ยาว จอจะแตกแล้วลูก <laughs> จิกกล้องแตกไหม คือตาหนูมันสวยไหมคะ แม่ เฮ้ยมันจะไม่กลับมาเมื่อกี้มันจะไม่กลับมา เมื่อกี้มันจะไม่กลับมา แคทเธอรีน เคืองตาเลย ขายสวยเนาะโอเค ตอนนี้แบบมีใครที่ยังไม่ทันไลฟ์ไหมคะใครไม่ทันไลฟ์บ้างคะยกมือ ยังไงอะ ทุกคนอย่าลืมบอกทุกคนนะว่าตอนนี้หนูไลฟ์อยู่อะหนูกลัวพี่ๆบางคนแบบว่า ไม่ทันอะ หนูไม่ทันเหรอคะ ไม่ทันใช่ไหมคะอ้าว มางั้นมากันก่อน จะได้ทัน มาดูไลฟ์ก่อนเพิ่งมาโอเคมีใครไม่ทันไหมครับ ทุกคนแบบดูเยอะมากทุกคนดูอะไรกันอะเอาตรงๆคือวันนี้จับใจความได้ว่ายังไง ทุกคนนั่งดูอะไรกันนานมากวะเนี่ย มาดูตลก เฮ้ย ขายสวยขนาดนี้ ดูคนสวยว้ายปากหวานเราเนี่ย <laughs> ดูพูดไปเรื่อย ก็พูดไปเรื่อยเนาะ คือล่าสุดเวลาไปทำงานใช่ไหมแล้วเราแบบว่าเจอ พี่ๆคนอื่นอะว่าเจอพี่ช่าง <laughs> พี่ช่างคนอื่นๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเฮ้ยแตงกวาแบบ ลูกกระเทยเลี้ยงมากทำไมถึง <laughs> พูดไปเรื่อยอ่ะพูดจริตอะไรขนาดนี้หนูก็ ไม่รู้เหมือนกันแต่หนูรู้สึกว่า <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่ามีเพื่อนแบบว่าเป็น เยอะเฮ้ยเป็นอะไรอ่ะทุกคนช่วยหนูพูดหน่อยมันคือ มีแบบเพื่อนเยอะอะไรอย่างเงี้ย ว่าตอนนี้ทุกคนพูดเรื่องอะไรกันคะเนี่ย แล้วเน็ตหนูค้างปะ ไม่ตัวแม่นะ ยังเป็นลูกอยู่ค่ะ ไม่ค้างใช่ไหม อันหนูชูกี่นิ้ว น่ะดีเลยหนูอะถามคำถามทุกคนตอบไม่ทัน เห็นไหม ทุกคนตอบช้า อันนี้กี่นิ้ว น่ะ ตอบช้าเฮ้ยไม่ได้ใบ้เลขอะไรนะเช็คพยากรณ์ ว่าเน็ตช้าหรือเปล่า ไม่ถึงคนบอกว่าหนูใบ้เลยไม่ได้ใบ้นะ ไม่ใบ้แล้ว เอาใหม่เหรอ อันนี้นิ้วอะไร เห็นทันไหม ขี้มูก หนูเหรอ จริงเหรอ โอ้ยไม่เอาไม่ใช่นิ้วโป้งนิ้วนี้นิ้วก้อย นิ้วโป้งนี่นิ้วโป้งอันใหญ่นี่เมื่อกี้นิ้วก้อยอันน้อยนิดนี่ แต่คน นิ้วก้อยใหญ่อะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่นิ้วก้อยใหญ่ นิ้วแบบ พ่อโกงเหรอเฮ้ยไม่ได้โกงเมื่อกี้ชูนิ้วก้อยจริงๆหนูพ่อเหรอ เฮ้ยหนูเป็นพ่อเหรอ เฮ้ยไม่ทัน อ่ะทันอยู่ หนูทำรอไว้เลยแล้วกัน หิวข้าวแล้วโอ้ยหิว เฮ้ยมาละ หนูอยากคิวได้แค่ข้างเดียวนะ คือยกรอไว้ก่อนกลัวไม่ทัน Fic เหรอ fic ตัวเองเหรอเฮ้ย fic หนูไม่ได้อ่านนะแต่เพื่อนแบบว่าเพื่อนเจอแล้วแบบเพื่อนก็ทักมาบอก แต่ว่าพอหนูอะพูดถึงเรื่อง fic รอบนั้นใช่ปะ แล้วหนูก็เห็นแบบว่า feedback ก็แบบว่าเออเขาแบบจะแต่งต่อให้จบเลยอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แบบมีเรื่องอื่นๆมาอีก ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ว่าแต่ตอนจบเป็นยังไงคะ ไหนลองเล่าเรื่องย่อให้ฟังหน่อยเผื่อหนูแบบเข้าวงการอ่าน fic บ้างเพราะว่าหนูอะไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือ เล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบเป็นยังไง ตอนจบพี่เหนือแต่งงานใหม่ เฮ้ยถ้างั้นไม่อ่านนะ แยกกันบ้างเฮ้ยทำไมทุกคนแต่งตอนจบให้มันแยกกันล่ะ เสียงรถเหรอใช่ค่ะเสียงรถเพราะว่า นั่งอยู่ข้างเตียงข้างๆหน้าต่างนะคะ ไปแล้วนะไปไหนคะไปแล้วเหรอ ตอนจบจากกันเฮ้ย ทำไมตอนจบจากกัน feel แฟนเก่าว้าย ทำไมอ่ะ กูคุยไม่กิ๊กดูไม่กิ๊ก ขมแต่ไม่คายว้าย แล้วตอนจบมันอันนี้หรือเปล่า โอ้ยทุกคนชอบอ่านแนวนี้กันนะคะ เฮ้ยถ้าตอนจบไม่สมหวังมันจะร้องไห้อะ อ๋อชีวิตจริงหวานเกินไปเหรอก็เลยบอกให้มันขม อ๋อ ล่าสุดเพิ่งคุยกับพี่เหนือเมื่อเห็นว่า เธอเนี่ยคนคิดว่าเราเลิกกัน แบบพี่เหนือบอก ใช่ฉันงงมากฉันเข้าโซเชียลแล้วทุกคนบอกว่าเราเลิกกันงงมากเกิดอะไรขึ้น ไม่นะคะ ที่แค่แต่งใหม่เองเลยเฮ้ย ภาษาไทยมันอาจจะไม่ถูกต้อง ทุกวันนี้ยังคิดคำอะไรว่า บางทีถ้าหนูพูดอะไรแล้วทำแบบความหมายมันผิดเพี้ยนไปอ่ะจริงๆหนูอาจจะไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะคะทุกคนแต่ว่าหนูอะนึกคำไม่ออกนึกไม่ถูก อ่านไปลองไปอะ อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ ไปแล้วนะพรุ่งนี้หนูมีเรียนโอเคค่ะ เจอกันนะ โป๊อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะฟิกเหรอ ทุกคน spoil กันเยอะเกินไปหรือเปล่า เอ้ยใช่ถ้าทุกคน spoil เยอะเกินไปเดี๋ยวเจ้าของพี่ฟิกเขาจะดุนะหนูไม่เกี่ยว หนูไม่เกี่ยวนะทุกคนพิมพ์มาหนูไม่เกี่ยว แต่ทุกคนไปอ่านก็ได้นะคะ แนะนำซีรีส์ยูริเหรอคะ Dangerous Queen คนโปรดของควีนคือ ทั้งเมะและเค น่ารักมาก ฝากนะคะสามารถดูในแอปแดงได้เลย อะไรเลิกกันคืออะไรอ่ะ โอ้ยทุกคนที่กัดปากอ่ะเพราะว่ามันเป็นอันนี้ปากมันแตก อ่ะปิดก่อนเดี๋ยวโดน ปิดไว้ ดูรอบที่พันแล้วเฮ้ย ดูจนจำบทได้ยังทุกคนลองพูดบท ของในเรื่องมาสิหนูจะลองเฮ้ยเรามาเล่นนี้กันเถอะให้ทุกคนพูดบทมาแล้วหนูจะลองเดาว่ามันคือ EP ที่เท่าไหร่ หนูคือแฟนพันธุ์แท้ของจริงไหมทุกคนมาลองดูพูดหนึ่งบทหรือหนึ่งเรื่องราวหรือหนึ่งอะไรก็ได้ ก็หนูว่าหนูไม่ได้หรอก กินน้ำหน่อยคุยเป็นชั่วโมงแล้วจริงๆคือแทบจะสะอึกอยู่แล้วตอนเนี้ย เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ย EP 6 EP 6เจ็บเหมือนกันนะ EP 6 6ปะ ถูกบอกถูก EP 6เฉลยก่อน ไปไหนอะ บีบไม่เป็นเหรอคะบีบไม่เป็นเหรอคะ EP 5จำได้เราไปดูทุกคน เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยสรุป EP ได้เท่าไหร่ถูกไหม เฮ้ยทุกคนไม่เฉลยหรอ <laughs> ทุกคนพิมพ์ อีอ๋อ EP 7หรอ เมื่อกี้หนูพูด7หรือ6 7หรอโอเคโอเคงั้นหนูตอบผิด โอเคหนูตอบผิด อ่ะมาอีก โยนเสื้อใส่เบบ EP 8เบบขึ้นมา เบบขึ้นมา EP 2เฮ้ยอะไรทุกคนเอาทีเราประโยชน์เลยวะเบบขึ้นมาใน EP 2ถูกปะ โยนเสื้อ EP 2ฮะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว8/1กาลครั้งหนึ่งนานแล้วที่เราไม่ทาน8/1ถูกไหมทุกคนเฉลยด้วย ฉันจะอยากอะไรนะฉันจะอยากแบบฮะลูกหนูมีพูดบทนี้เหรอคะเนี่ย สวมให้พี่สิ 8/1จำได้ บนตักฉัน EP 1เฮ้ยทุกคนไม่รอเฉลยเลยเหรอ เจอเนื้อคู่หรือยัง EP 5สรุปที่หนูพูดมาหนูผิดหมดเลยปะเนี่ย ทุกคนเฉลยให้หน่อยถูกเหรอถูก อยู่กับฉันอย่าก้มหน้าให้ใคร ถูกหมดเลยเหรอว้ายหนูเป็นแฟนตัวจริงนะ ถูกเหรอ ทีเคเข้านิทานอีกรอบเหรอ ทีเคเล่านิทานอีกรอบ กาลครั้งหนึ่ง มีหมาป่าอยู่ตัวหนึ่ง มี ฝูงกลุ่มหมาป่าอยู่ครอบครัวหนึ่งถือกำเนิดขึ้นมา ถือกำเนิดขึ้นมา ขอดูบทรอบหนึ่งงั้นหนูจะพูด ไม่ใช่เหรอ หนูพูดผิดเหรอ ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วยังไงต่อนะ ถึงพี่จะเชื่อง อะไรนะ ทุกคนพูดกันเร็วมาก แต่พี่กัดเจ้านาย อุ้ย อันนี้5หรือ8/1 8/1เหรอ กัดเจ้านายอะแกล้งบ้าเลยลูก โอ้ยพูดเรื่องอะไรกันอะ ประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารัก ประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารัก 7 7 7ใช่ไหม7แกล้งเจ็บแผลแล้วจูบ ตอนหนูโดนแทงหนูไม่ได้จูบ แต่นั่นคือแกล้งเจ็บ เฮ้ยมันจะแกล้งเจ็บยังไงมันเจ็บจริง แกล้งเจ็บแล้วจูบเหรอ ตอนไปง้อ EP อะไร EP 6เหรอ ง้อ EP 6เหรอ ผิดเหรอ แล้วเมื่อไหร่จะถูกอ่ะ แกล้งจูบเฮ้ย แกล้งเจ็บแล้วจูบใช่ EP 6ไหมคะ ง้อ EP 7แล้วเมื่อกี้หนูพูด EP อะไร เฮ้ย หนูสมองน้อยอ่ะ มันเชื่องช้าเกินไป มันจำอะไรไม่ได้ หนูพูด6คุณควีนยิ้มอะไรคะ หนูยิ้มตอนไหน พูดไปเรื่อยๆดีกว่าโอเค อาจจะพูดเรื่อยๆไปดีกว่า <laughs> อาจจะต้องไปอ่านใหม่อาจจะต้องเกิดการติว เธอจะโกรธอะไรฉันนักหนา 3เธอจะโกรธอะไรฉันนักหนา EP 3ใช่ไหมคะ ถูกเหรอ